บอกเลยบันเทิงครับคนดูผมบอกเลยว่าบันเทิง
เล่นไม่เป็นเหรอซาต้า
บันเทิง
แลกเครื่องกับมิกดิแลกเครื่องกับมิกดิ
Maloch คิ
อ๋อไม่เล่นเป็นเหรอ
ผมไม่เก่งมากเลย
ไม่เป็น ไม่เป็นเหมือนกัน
อ๋อ ไม่เห็นกันแต่อยากลองเหมือนกัน
อยากลองเหมือนกัน
หยาบแล้วงานหยาบ
ทำไมเราต้องมาเจอกิจไงตอนเราโยนแต่ไม่เป็นไร ชิว
ไหนกินไง
ฝั่งเขาอะ
กินไงมันเปลี่ยนไอดีไม้ดีเด็กไอดีเด็กอันนี้ดีเด็กทุกคน
ฝั่งเขาอะ
เอ้ามิกไม่รู้เหรอเนี่ย
เอออะไรวะเนี่ยมิก
อ๋อไม่รู้กูไปอยู่ไหนมาเนี่ยพวกมึงรู้กันหมดเลย
ไอ้เด็ก
เอ้า อะไรวะเนี่ยไอดี
มันเอาไอดีคนดูมาเล่น
เออไอดีคนดูที่เล่นเพนเนี่ยเล่นเพนอยู่
ไม่เป็นไร Maloch ยืนไหว
กูเอาอะไรไปรอดวะเนี่ย รู้แต่ว่าต้องพุ่ง3 ครั้งอะแล้วมันพุ่ง3 ครั้งจากอะไรวะ
เออ
skill 1 skill 2ครับ
มันสามารถ skill อันเตียมสามารถกดใส่ skill ตัวเองก็ได้
แล้วคือความพีคคือ
ไม่ต้องกดใส่คนก็ได้
ulti มันสามารถใช้แบบไม่มี cooldown ได้ด้วยแต่ใช้ยากจัด
ยากอันนั้นยากจริง
มี cooldown ด้วยเหรอทำไงวะ
เออ2 2
แบบ ท่ายาก
1 3 3 3 3ให้โดนฝั่งสองหมดเนี่ยคอมโบจำเลยจำเลย
<laughs>
2 1 3 3 3
อ่าใช่
ไม่ใช่ 3 3 2 2 1 3 3 3 ให้โดนหมด
ทำไม มันไม่เหมือนเดิมแล้ววะมิก
นั่นดิ
ฮะ ไม่เหรอ
ใช้ skill 2แล้วถอยหลัง
เหมือนเดิมวะ
มันหลากหลาย
แล้วใช้ skill 2แล้วใช้ skill 1
คอมโบมันหลากหลาย
หลากหลาย
อ๋อโคมลังร้ายโอเคโอเคโอเค เนี่ยฟังแล้วมันไม่เหมือนเดิมเนี่ย
ถ้าหนึ่งมันทำหาอะไรได้อะ ถ้าหนึ่งมันกากมากเลย
เฮ้ยติดคีโห Maloch ฟาร์มต้องมาแล้ว meta
ใช้คอมโบคู่กับ 402
หนึ่งก่อนหรือสองก่อนถ้าโป๊กธรรมดา
อยู่อย่าไปเชื่อมันเลยตอนเนี้ยจริงบอกเลย
อ่ะ กูไม่รู้ ถามกูเยอะจัง เขาทำคลิปกันเยอะแยะตัวเนี้ยไม่ไปดูอ่ะ
ดอยเซอร์ดอยเซอร์
เออ รีมิกก็ทำทำไมไม่ไปดูเอาแล้ว
โอ้ลิมิกทำนี่หน้าม่วงด้วยนะ ดูอยู่ ดูอยู่คนเนี้ย
แพ้ด้วยกูทำอ่ะ
คือมึงพยายามเล่นให้ชนะแล้ว
มีเกมที่ชนะแต่มันไม่ได้อะแต่เกมแพ้มันได้กว่า
อ๋อ อ๋อก็เลยเราเน้นเอาได้ดีกว่า
บอกว่าพยายามให้มันเก่งแล้วมันได้แค่นี้จริงๆโอ
เออ นี่แหละ
โอ้โหทำไม
้ เรียบร้อยโทษ
ทำไมอย่างไม่เป็นไร Maloch ไม่ใช้เลสมาเดี๋ยวโน้ใช้เอง
Maloch ไม่ใช้เลนมา นี่แหละมันเป็นแผนมันเป็นแผน
เออเดี๋ยวกลางเนี่ยเห็นที่มันเดินกลางกัน
อยากช็อกอะอยากช็อกอะ
เอออยากช็อกใช่ไหมเดี๋ยวดูโน่ดึงได้ช็อกแน่
โดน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 
อ่านี่ไง
ไปแล้วอุ้ยกดช็อกไปติด
เอาอะไรวะเนี่ยไหนช็อกวะ
นี่ช็อกปิดช็อกปิดช็อกปิด
ปาด
ปาดอ้าวเชียร์ไม่ตายวะ
โอ้โหกด skill บล็อกมันบล็อก
โอ
มีแดงอยู่มีแดงอยู่
้ นี่ตีติดขี้
เออเอาไป
เป็นไงล่ะ
กู ซื้อรองเท้าลด
สนุกกันจังวะสนุกกันจังวะ
cooldown มาแล้วอ่ะ
เออ
กูซื้อรองเท้าลด cooldown มาแล้วมันถูกไหมอะ
เป็นไงล่ะ
มันก็ราคาเท่าไหร่อ่ะพี่ดูก็ดูราคาเดี๋ยวมันถูกไหมล่ะ
ผมว่ามันก็แพงอยู่นะรองเท้ารถคูดาวอ่ะ
ซื้อแบบไม่ได้มองไม่รู้อะไรออก item อะไรบ้าง
โอ้ยเพนอย่าทำเขา
นี่แน่ ผมบันเทิงแล้ว
ไอ้มันตีแรงวะบางที
มันตีครบ3 ครั้งมันจะตีเป็น passive แรงพี่
มันเหมือนกาลีอ่ะพี่โอ
เราพอสก่อนว่ามีพอสวะให้มันไปดู skill ก่อนไป
แล้วอธิบายแล้วให้พี่อธิบายให้พี่โอฟังเลย
เฮ้ยไปยืนเฉยๆในป้อมไปแล้วก็อ่าน skill
<laughs> กูไม่กล้าตีแล้วเนี่ยกูกลัวรัด
กูแย่งได้
เฮ้ยรัดได้รัดได้ Maloch ไม่ใช้บู
โอ้โหไม่ใช้อะไรเลยไม่ต้องเล่น
สรุปไม่ใช้อะไรเลย
ออกไปเถอะทั้งนั้นอะไป
ไอ้
เฮ้ย
แบกเว้ยมีคนแบกเว้ย
เฮ้ย
มันมีคนดึงมีคนดึงแล้วทุกคนบอกเลย
เฮ้ย
ตุบ
มีคนดึง
ยิงอยู่ยิงช่วยหน่อยช่วยหน่อยยิงอยู่
โอ้โหเหี้ย
<laughs>
ดึงไม่โดนเลยกู
รอดรอดรอด
เฮ้ยมันจะเข้ามามันจะเข้ามาไม่เข้าวะ
ดึงมา
รอมันมารอมันมารอมันมา
ไม่มี
เดี๋ยวไปฟาร์มเลสให้โน่ก่อน
เอาอีกแล้วเหรอ
ไป <laughs> ไปผมไม่ต้องใช้หรอกเลสอะ
เฮ้ยมันโหดต้องใช้
ต้องใช้เหรอ
แต่ถ้าหนึ่งกระโปงหายเลย
มัน มีฟอสเคป
ว้าว
โอ้ยเอาแล้วว่ะ
เฮ้ย
แม่งเอ้ยไม่อยากน้อยหน้าว่ะไม่ค่อยอยากจะน้อยหน้าว่ะ
solo queue <laughs>
โชว์กันใหญ่โชว์กันใหญ่เอามั่งดีกว่า
รอดาบคีผมก่อน
แจกตรงไหนดีนะ
โดนโดน
แน่
ช็อกแล้ว
โอ้กดแข่งไว้ย่ามันแ
โอ้ช็อกแล้ว
โอ้โห
ข่ง
กูเห็นกูเลื่อนไปเห็นพอดี
โอ้โหแข่งเดียวรู้เรื่องบอกเลย
เมื่อกี้กูไปไหน
ช่วยมาหลอดหน่อยช่วยตาหน่อยช่วยตาหน่อยช่วยตาหน่อย
ใจเย็นครับพี่ พี่ขอโทษนะพี่
ไปโยไปโยไปโยวิ่งตายเกิดมาอยู่น้องตายเกิดมาอยู่อ้าว
โอ้โห
ยิงอยู่ยิงอยู่
ยิงอยู่ยิงอยู่
<laughs>
ไอ้กูไปโผล่
โอ้ตายแล้ว
หมายถึงยิงคนเหรอ
กีบ
<coughs> ยิงคลิปยิงคลิป
ยิงอยู่
เฮ้ยผมรวยอยู่แล้วเนี่ย
อะไรพี่โอพี่โอพูดอะไรไม่มีใครฟังพี่โอเลยตอนนี้
กูไปโผล่นู่นเลยวะ
เพราะพี่โอตีไปไง
<laughs> ผมว่ามีคนใช้ ulti
ไอ้ตีคุมดีๆคุมดีๆพยายามให้โดน unit กับ skill อ่ะ
โดน creep ก็ได้โดน
อันนี้เราก็มา
skill ก็ได้พี่
ดูช่วงการสอน error เล่นซาต้านี่เราทำคลิปรีวิวซาต้าไปในตัวเลยได้เลยปะ
เอ
<laughs>
ภายใน
อยิงอยู่ยิงอยู่
ยิงอยู่ยิงอยู่
เฮ้ยมิดรอดมิดรอด
โอ้เรียบร้อย
ยิงไม่ได้
มิดรอดเอาไม่รอด
ตัวมึงยิงไม่ได้ตัวมึงยิงไม่ได้ใจเย็น
<laughs> แม่งเอ้ยกูเหม่อ
เรารอ Maloch แบกแล้วกันทุกคน
โอ้ ได้ Maloch ดาบคิ work
skill ให้มันชนกันโอ้ skill ให้มันชนกัน skill เดี่ยวมันกากแต่ skill มันชนกันมันจะแรงตรงที่มันชนกัน
ใช้รวมกันนะพี่2 1 2 1
2-1 มันเลี่ยนๆน่ะ
ใช้2 แล้ว1
อ๋อ
อันนี้ไม่ได้ปั่น <laughs> อันนี้พูดจริงนะ
สอบแบบ
นั่นคือ เรามาถึงขนาดนี้ได้ไงอ่ะถึงขั้นต้องพูดว่าเราไม่ได้ปั่นอ่ะไม่งั้นไม่มีใครเชื่อ
2 1 <laughs>
เค
เรามาถึงจุดนี้ได้เหรอ
ลองดูลองดู กลัวเขาไม่เชื่อไงนี่เป็นไงแรงไหมพี่
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> เหมือนเดิม <laughs> มันเหมือนนาตาย่า
ช่วย carry หน่อยช่วย carry หน่อยเฮ้ยไหวไหวไหว
ช่วยแครี่หน่อย
ไหวรอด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 
ไหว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 ตีอยู่ตีอยู่
โอ้ยเฮียโดนขัดว่ะ
<laughs>
กูเนี่ยไม่ไหวแล้วกูโดนขัดเฮ้ยเพนมาเฮ้ยกูแหลกอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยตีอยู่ตีอยู่ไหวตีอยู่ตีอยู่
เล่นมา เกมสองเกมเมื่อกี้ไม่แหลกโอ้โหมาแหลกเกมนี้เฮ้ย
มันห้ามันห้า
ไหวอยู่ไหวอยู่
ไหวอยู่ได้ทั้งวันยืนได้ทั้งวันนี่
เออไปโอ้ปาดแรง
เฮ้ยปาดครึ่งหลอดเลยเหรอวะ
แองจังวะ
แรงจะโอ้โห
ได้อยู่ยืนได้ทั้งวันโอ้ยช่วยกูด้วยเอาไม่มีใคร
แองจังวะ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ยืนได้ทั้งวันบอกแล้ว
ไว้บวกได้บวกมาแล้วมาแล้วบวกได้บวกได้
กูได้คนเดียวเลย
มัน work ได้ไงวะ
ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
กระตุกมากทุกคนผมบอกเลยว่ากระตุกมากผมนี่ก็คนกระตุกนะตอนนี้
มัน work ได้ไงวะเนี่ย
work โน่เคยเห็นคนเล่นอยู่นะจริง
โอ้โหเจ๋
โอ้ยิงมันยิงมันยิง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 โอ้ไม่เกี่ยวสักทีวะ
กูกระตุกมัน delay
ดีเลยอะไรตอนนี้
ไม่ ก็มันรู้ไงว่าใจโน่คิดอะไรอยู่มันจะ delay ช่วงนี้แหละ
อ๋อไม่เกี่ยวดีเลยเอ๋
อยาก delay จังหวะนี้พอดี
ผมจะได้ดาบคีแล้วรอก่อนทุกคน ออกสลิกสติงได้ไหมเนี่ย น่าจะแรงอยู่นะผมว่า
กำลังไปกำลังไป
แรงแหละโน่ว่าแรง
เฮ้ยผมช็อกแล้วผมเปิดแล้วทุกคนตามเลย
อยู่ไหนวะเนี่ย
เคลียร์กลางเคลียร์กลางอยู่บูอยู่บู
เห็นกูใช่ไหม
เห็นอยู่พี่โอ ยังมันฉีก
พี่เปิด ulti เล่นใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้
อยากเล่นแล้ว
มีคนงอแงว่ะคนดู
<laughs>
เหี้ยอะไรเนี่ย
item เป็น Boomstick ด้วยนะเนี่ย
ไม่ถูกเหรอเป็น
มันได้แหละพี่ มงกุฎอีกสักอัน work เลย
เฮ้ยยีน่ายีน่ายีน่าปิดมันนะปิดมันหน่อย
เอ้าอุ้ยป่าแรงจังวะ
โอ้เดี๋ยวเจไม่ได้ออกของแทงนะเจ
ไม่จะเป็นครับพนิษแม่ง
ไม่
สวยสวย
ก็นั่นแหละที่มันแรงก็เพราะอย่างนั้นแหละเจไม่ได้ออกของแทง
อ๋อเออว่ะ <laughs> เออว่ะอุ้ย work
damage ล้วนเลยนะเนี่ย
work work
แรงต้องเคยเห็นคนเล่นจริง
เล่นกลางบ้านดีแหลกกันติดไปบ้านเมื่อกี้
ยังมั้ง
เล่นกลาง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 
อุ้ยดาบขี้มาแล้ว
โดนสองปัก
ไปแล้วไปแล้ว
โอ
สว้ยสวยเออสวย
เฮ้ยเพจ
เพน
ผมยืนอยู่ทุกคน
มา
ไปแล้วหมายถึงกู
โอ้ย
โดนคู่โดน
ไปแล้ว
skill คู่
กูโคตรกระตุกเลยอ่ะอะไรเนี่ย
ผมไม่อยากให้เพื่อนตายผมเข้าด้วย
มิกรอดมิกรอดมิกรอด
โอ้โหไม่
มิกรอดโอเค
ไหวสบายสบายสบาย
เฮ้ยยืนได้ทั้งวันทุกคนมาเลยช็อกแล้ว
สนุกของมันอยู่คนเดียว
โหเหี้ยกระตุกอะไรเขาก็อยู่คนเดียวอ่ะ
โอ้โหแม่งตีโคตรแรงโคตรพ่อโคตรแม่งความแรง
โอ้ โหไป
เอาไปเลยคลิปนี้
ไอ้เหี้ย
โอ
ให้คุณ
แรงเกิ้ น
แม่เจ้า
เออเอาเลยเอาเลย
เอาเลยคลิปนี้ให้
เรา
เอาเลย
จะอวยคลิปนี้จะได้สมบูรณ์แบบมา
คลิปนี้ให้อ๋อโอเคขอบคุณครับ
ตัดจบเลยปะตัดจบเลยปะ
เออตัดจบตอนนี้ได้อยู่นะ
เอาแค่นี้พอ
อย่าให้ถึง late game
เอาเลยว่ะ
<clears throat>
อัพ skill 2นำปะ
ขอบคุณนะครับผม500 ดาวนะครับอะไรนะพี่โอ
ช็อกเล่นแม่ง
อัพ skill 1 2นำปะ
สองนำสองนำ
โอ้แรงจังวะ
แรงแรงแรง
<clears throat>
ไม่ต้องออกของจอกอได้ทูดาเมจ
ตีแม่งโคตรแรงเลยเดี๋ยวผมออกเฟรทูธอันหนึ่ง
จริงจริง เจอไปเลยทูอีกทีนึงอ่ะรู้เรื่องเลย
ไม่ออกแล้วกันเวทตอนแรกจะออก
แล้วไอตัวที่เป็นฟันเหยินๆนี่มีบทไหมเนี่ย
เยอะข้างบนเยอะข้างบนเยอะ
ตั้งแต่
ซาต้าเหรอครับ
เอาเร็ว
ตัวแรกนี่ไม่มีเลย
โอ้
ไม่มาอยู่มิกเอ้ยเจ
เฮ้ยมิกมาช่วยแล้วมิก มาช่วยแล้วช็อกแล้วช็อกแล้ว
มา
เล่นได้เล่นได้กำลังไป
เล่นได้มาอยู่เหมือนกัน
แม่งเอ้ยโดดหลังวิว
โอ้โหไปไกลจัด อุ้ยมันพุ่งมาว่ะ
เพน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 ช่วย Maloch หน่อย Maloch ร่วง
โอ้ย
โอ
มันแรง้อ่ะมันแรงอ่ะ
ย เหี้ย carry กูล่วงแล้ว
รอ carry รอ
carry กูอยู่ไหนวะเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเนี่ยมีบทแล้ว
เดี๋ยวโน่
เอามาดิมาดิเอาเออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วยังไม่ตายโอเค
แลกกันแลก
เก็บหมดเก็บหมดเก็บหมดสวย
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
เกิน
เออ
อืม
ตั้งแต่มึงพูดคำว่ายิงอยู่เนี่ยกูเพิ่งได้เห็นว่ามึงยิงตรงนี้แหละ
เมื่อกี้ตอนยิงอยู่อะอยู่นี่
<laughs>
<laughs> อยู่นี่ผมเห็นอยู่นี่
เย้
เขาบอกว่ามาอยู่ไงมาอยู่
<coughs>
เขาบอกมาอยู่ไม่ได้ยิงอยู่ตอนแรก
เดี๋ยวรอแฟร์ทูธแป๊บ โอ้โหผมฆ่าเยอะจัด
สงสารสงสารสงสารพี่อู๋สุดแล้วสงสารคนที่เล่นไม่เป็นเนี่ย
มันไม่อยากเล่นแล้ว
<laughs> เหงาจัด skill มันใช้ยากเลยพี่
เออยังไม่เคยเห็น
ทุกอย่างมั่วเลยแล้ว skill สองนี่ไม่ได้แบบโดนคนง่ายๆนะติดตัวเนี่ย
ของได้นะของได้นะโน่โน่มาเล่นบนหน่อยดิ
คือสำหรับผมให้ rank จริงๆอ่ะผมให้ rank B อ่ะเกือบ F อ่ะ
ทีนี้คือต่ำต่อจาก F ใช่ไหม
<laughs> อื
B กับ F นี่คือ
ม
C ก็พูด C ไปสิ
โอ้โห
ลาวิลอยู่ข้างบนเองอะเนี่ยระวังมันเข้ามานะ
นี่แน่ นี่แน่
โอ้เข้ามาแน่
เออเพนอยู่ล่างเพนอยู่ล่างเพนอยู่ล่าง
เฮ้ยเดี๋ยว
เกี่ยวโดลาวิลเกี่ยวโดลาวิลลาวิลลาวิลกดสองวิ่งออกไปแล้วเอ้ยเล่นได้นะตอนนี้ได้นะ
ช็อกแล้วช็อกแล้ว ดูดแล้ว
ทำไมกูไม่โดนต่อ
สวย
ทั้งทีมมีกูรันทดอยู่คนเดียวตอนนี้
กูไม่ฆ่า
เอ้ยได้ป่ะได้ป่ะได้ตัวป่ะรอ
<laughs>
ตัวเดียวตัวเดียวรีแลกตัวเดียวรีแลกตัวเดียว
รอรอรอ ตาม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 เออ
ผมกลับไปกันกลางแล้วเพนกำลังขึ้นไปนะ
เออมีคนอะใครหายไปวะ
เพนไปแล้วเนอะ
รอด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 
อ๋อรอเอ้ยเพนโอ้โห
ไอโน่รอดโน่รอดโน่รอดเล่นหน่อยเล่นหน่อย
รอดรอดกูรอดมึงดูถูกมึงดูถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วเพื่อนถูกแล้วกูรอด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 กู warp กู warp ได้ กู warp ได้
combo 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 เลยโอ้ combo
มีมานะไอ้นี่มี skill delay ทุก skill
รอดกูรอดอันนี้กูรอดอยู่กูรอดอยู่
จะไปฆ่ามันก็ฆ่าไม่ได้เดินช้าเหลือเกิน เฮ้ยได้กลางได้
โอ้โหเกี่ยวไม่โดนเกี่ยวอย่างนี้โทบี้
นี่ทำไมมันติดกูรีเลยวะอ้าวกูตายเมื่อซื้อของ
ระวัง
โอ้โหแล้วเมื่อกี้ยกดาบได้นะ ถ้าพี่ใช้ ulti แบบถูกจังหวะมันจะแบบ ulti ได้อีกรอบเลยแต่ว่าโอกาสติดก็คือ 0.001%
คือยิ่งทำพี่อยู่ยิ่งทำให้ระเบิดกี่ครั้งอ่ะมันก็ลด ulti เท่านั้นแหละพี่อยู่ลด ulti ระเบิดก็คือ
ใช่
skill พี่อู๋ชนกันอ่ะ
อ๋อ
<laughs> โคตรจะยาก
ulti
<laughs>
พี่อู๋ไปชน skill พี่อู๋นั่นก็เรียกว่าชนเหมือนกันนะทุก skill พี่อู๋ถ้าชนกันก็คือมันจะลด
อ๋อ
cooldown ulti หมดเลย
อืม
ใจเข้าใจละเริ่ม get ละ
นี่พี่เข้าใจจริงๆเหรอเนี่ย
ใจเข้าใจเข้าใจละเวลาระวัง
โอ้
เออ
skill มันจะ
พี่
โห
เป็นตาม
อู๋ต้องให้คนด้วยกันเองอธิบาย
<laughs>
เขาเรียกว่าฟังภาษา
มังกรดีกว่ามังกรมังกรมังกรดีกว่า
เดียวกันรู้เรื่อง
มา
เอาบัฟและแววดาร์กัน
เดี๋ยวผมแทงให้สลิมเองผมเป็นแทง
แต่สกอร์ผมดูดีกว่ารีมิกนะ
รอ
<laughs>
เฮ้ย
แร่กูรอแร่ว่ะเหงาชิบหายเลย
มึงเล่นเซลฟิตอะไรมึงรอแร่ทุกตาเลยเนี่ยมึงได้เยอะบางอย่างเนี่ยเซลฟิตคลิปมึงเนี่ย
เออ <laughs> ไม่ได้อัดเลย
อ๋อโอเคโอเคโชคดีไป
แม่งมันลุมกูอยู่นั่นแหละสัตว์ นี่มันมา
ยังไงมิกจะได้เฉยๆแล้วเอาเดี๋ยวตัว
ตายแกเหี้ย
พอถอยถอยถอยอย่าสน
แนวหน้า
โดดเข้าไปแล้วช็อกปาดห้า
น้องอย่าสนโอ้มี คนกูช็อกเลยเอ้ยเยน่า
ช่วย Maloch หน่อยช่วย Maloch หน่อยช่วยมาหลอดหน่อย
โอ้ไม่ไหว <laughs> ไม่ไหว
เยน่ากับเพนอยู่กับโน่เยน่ากับเพนอยู่
ยิงอยู่ยิงอยู่
อุ้ย รู้สึกเหมือนจะ <laughs> ตัด
จบแล้วเนี่ยจบแล้วแล้ว
จบเมื่อกี้ตัดจบ
ใครมีเกิดไหม
ไม่มีตัดจบว่ะทุกคน
ตัดจบตอนแบบครึ่งเกมแรกอะตัดจบเลย
เออไอ้สด
เอาแล้วครับบอกเอาแล้วครับวิธีการเล่นบอร์ดก็ประมาณนี้นะครับผมเนี่ยบอร์ดอย่างเงี้ย
ประมาณนี้แหละครับแล้วก็ตัดจบ
ก็เลยใหญ่ชอบ
แม่แล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย
เกิดแล้วเกิดแล้ว
โอ้ไม่ตีบ้านอย่างเร็ว
ที่บ้านอย่างไวเออว่องไวว่องไวครับทุกคนว่องไว
เคลียร์คลิป GG ครับ GG ครับ
แม่งเอ้ย
ผมเปล่าครับ
คือถ้าแก จับกดตัวตะโกนเล่นๆใครกดให้ก็ไม่รู้
เปล่า
พักยังพักยัง
Maloch สายคิอย่าทำตามเกมค้างเลยว่ะ
เปล่านะผมบอกเลยผมเปล่า กูบอกว่ามันมาบวกได้นะได้ยินเสียงตะโกนมาก่อนเลยกูตายอีกแล้ว
เรียบร้อย
ผมนี่บอกถอยก็ทิ้งแล้วสักพักมาเราก็ช็อกไป
กูรู้เลย กูเหยียบปุ๊บกูรู้เลย
อีกคนนึง
เมื่อ
ตาย
กี้ใครตายคนแรกวะ
ไอ้มา
เอาไงนี่
ตายก่อน
เราจะต่อกันหรือว่าเราจะพักแล้วใช่ไหม
อีกสักตาไหมอีกสักตาไหม
5 ทุ่ม
อะไรจะเล่นเหรอจะเล่นก็เล่นได้
หรือจะพักแล้ว
มา
แล้วแต่คนอื่นอะโนได้หมด
พักแล้วพักแล้ว
เอาพักแล้วโอเค
พั ก
ได้ครับขอบคุณทุกคนมากครับ
โอเคครับก็ อย่าเพิ่งก็วันที่4นะครับเรามี scrim นะครับตอน 2 ทุ่มนะครับ 2 ทุ่มตรงนะครับ
เออรู้รู้
เป็นนัดเป็นซ้อมทีมนะครับไม่ใช่
รู้อยู่
แรงแบบนี้นะครับผม
อ๋อบอกคนดูเหรอบอกคนดูอ๋อโทษโทษโทษนึกว่าบอกกันอยู่
ก็ใครอยากมาดูก็เจอกัน บอกคนดู 4 ทุ่ม ไม่ใช่4 ทุ่ม 2 ทุ่มวันที่4นะครับแม่งเอ้ยวันนี้มิกไปก่อนนะครับไปพักก่อน
ทุ่มวันที่สองเปล่า ทุ่มวันที่สองเปล่า
ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ
เชิญครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
วันที่สอง
Thank you thank you thank you เจอกันวันที่
โอเคทุกคนเดี๋ยวไงวันนี้ผมขอตัวลงไปด้วยเลยนะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกดาวมากๆนะครับวันนี้โหคนดูเยอะจัดๆก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับเหมือนเดิมนะครับตอนเช้าตอนบ่ายเหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวไงวันนี้ขอตัวแวบไปแล้วนะครับก็เล่นโยนโยนแหละเกมสุดท้ายนะครับสวัสดีคนดูทุกคนเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อาจจะไม่ได้อ่านเม้นต์นะเดี๋ยวตอนเช้าอ่านทุกเม้นต์นะครับเกือบเรียกว่าเกือบแล้วกันเดี๋ยวไงวันนี้ผมแวะไปแล้วนะครับทุกคนขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกดาวมากจริงไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ เจอกันจ้าทุกคนไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ